สวัสดีค่ะเพื่อน KruAura ค่ะ Midwife in Norway นะคะ วันนี้ออกมาข้างนอกเลย เพราะว่าออกไปวิ่งมา ที่เมืองไทยที่เมืองไทยก็แบบต้องใส่แขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ไปวิ่งที่นี่มันหนาวอยู่ มันต้องมีหมวกด้วยนะ แล้วก็เป็นเสื้อแบบนี้ต้องแบบเสื้อกันหนาวเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เต็มยศอะกางเกงรองเท้าอะไรเงี้ยนะคะแต่ถามว่าเหงื่อออกไหมเหงื่อออกมากเลยนะ วิ่งขึ้นเนินลงเนินอะไรเงี้ยต้องขอบคุณโคโรนาไวรัสอย่างหนึ่งที่ทำให้ครูมีเวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะได้อยู่กับลูกแล้วก็ได้ทำอะไรล่ะ ได้ออกกำลังกายทำให้รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองแข็งแรงกว่าตอนที่โคโรนาไวรัสยังไม่มาอีกนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่มีเวลาอยู่นะตอนนี้อยู่ที่บ้านหาอะไรทำนะคะอย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนจริงแล้วมันน่าเบื่อนะครูก็รู้ค่ะว่ามันเบื่อครูเองก็เบื่อขนาดอยู่กับลูกแบบว่าพยายามที่ว่าจะไม่เบื่ออะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็ต้องมีแบบว่า สักชั่วโมงนึงที่มันแบบเอ้ยรู้สึกเบื่อต้องหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่อยากให้ลูก อยู่กับหน้าจอมากเกินไปก็ต้องหากิจกรรมให้ลูกทำแบบเรียกได้ว่าเราทำกันแบบเรียกจะทั้งวันเลี้ยงลูกทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้พอตอนเย็นมีเวลาก็ให้เวลากับตัวเองแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ครูทำก็เลยคือการออกกำลังกายนะคะมาออกกำลังกายแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนนะคะไปออกกำลังกายแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำอย่างครูนะคะเลือกที่จะเดินเร็วแล้วก็วิ่งแล้วก็ชอบวิ่งขึ้นเขาค่ะเพราะรู้สึกว่ามันทำให้มันมีความแข็งแรงของขาแล้วก็มันแบบทำให้แบบมีความทนทานมากขึ้นนะคะแล้วมันก็แรกๆเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเกือบตายแต่หลังๆเนี่ยโอ้ยสบาย <laughs> ไม่ได้หมายความว่าวิ่งเก่งนะคะแต่ก็รู้สึกว่ามันความแข็งแรงความแข็งแกร่งความทนในการที่จะแบบวิ่งขึ้นเขาเนี่ยมันมากขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้วิ่งเยอะนะคะก็วิ่งไม่ได้แบบว่าวิ่งไป10 กิโลอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะคะไม่ได้แบบว่าเก่งขนาดนั้นแต่ทีนี้ สิ่งที่ทำได้นะตอนนี้คือออกกำลังกายทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงนะคะอีกอย่างนึงที่ทำเลยเพื่อที่จะต่อสู้กับไวรัสก็คือทานวิตามินซีทุกวันไม่รู้เพื่อนๆทานกันหรือเปล่าแต่ครูเนี่ยทานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนป่วยง่ายสักเท่าไหร่แต่ถามว่าเคยเป็นไหมไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเป็นนะคะซึ่ง เราก็อาจจะแค่แต่ก็ไม่ได้เป็นบ่อยก็อาจจะ1ครั้งใน1ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า ใครที่แต่ก็คือณตอนนี้ใครที่มีเวลาอยู่กับบ้านหาอะไรทำอยู่กับบ้านแล้วก็ออกกำลังกายนะคะคือสิ่งที่ครูแนะนำเลยแล้วก็ทานอาหารดีๆที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งที่ครูอยากจะมาบอกเคล็ดลับเลยก็คือว่าในขณะที่โคโรนามาเนี่ยเราก็อย่าไม่ต้องไปสนใจกับข่าวโคโรนามากหรอกคุณรู้ไหมเวลาที่เราโฟกัสกับอะไรเราก็จะเจอแต่สิ่งนั้นตลอดหนึ่งถ้าคุณโฟกัสกับโคโรนามากนะคุณก็จะเจอแต่ข่าวโคโรนาอันนี้ครูพูดจริงนะครูไม่ได้บอกว่าให้คุณหยุดเลิกเสพข่าวโคโรนาครูเองก็ดูนะคะข่าวโคโรนาเนี่ยแต่ครูจะดูช่วงตอนเย็นค่ะช่วงของ NRK ที่เป็นข่าวที่เป็นดักซีทีวีเนี่ยครูจะดูนะคะตอนเย็นเหมือนข่าวทุ่มหนึ่งเมืองไทยอย่างเงี้ยครูจะดูข่าวตรงนี้เราก็ไม่ได้อ่านทางเน็ตมากไม่ได้แบบอัปเดตตลอดเวลาแล้วเพราะรู้สึกว่ายิ่งอ่านมากมันยิ่งทำให้เครียดแล้วก็ปวดหัวเพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะหาอะไรทำที่มันสบายใจ กับตัวเราแล้วก็พอเราอีกอย่างหนึ่งก็ต้องอยู่กับลูกจะมานั่งหน้าจออยู่บ่อยๆอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้การที่ครูอัดคลิปวิดีโอแต่ละครั้งเนี่ยก็คือให้สามีเป็นคนดูลูกนะคะไม่ได้มีบางคลิปเหมือนกันที่อัดอยู่กับลูกก็เอาลูกมานั่งด้วยก็มีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะครูก็ขอส่งกำลังใจส่งผ่านความหวังดีส่งผ่านความรักแล้วก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเพื่อที่จะได้ต่อสู้กับเชื้อไวรัสนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ KruAura ค่ะสวัสดีค่ะ